คงไม่มีใครเกิดมาและอยากเป็นชู้มันน่าอสูยิ่งคิดยิ่งน่าสงสารอยากให้โลกรู้รักอยากให้โลกรู้รักคนมีคู่มันทรมานแต่มันก็สุดทา,านถึงใครจะว่าฉันเลวแต่แบบแบบแบ หมดความหวังนั่งน้ำตาลินข้าวปลาไม่กินนั่งลินกินแต่น้ำข้าคงไม่มีใครเกิดมาแลยอยากเป็นชูมันน่าอููยิ่งคิดยิ่งน่าสงสารอยากให้โลกรู้ละค อยากให้โลกรู้รักคนม <Elena> <c oughs> <c oughs> ีคู่มันทรมานแต่มันก็สุดท้าทานถึงใครจะว่าฉันเลวแต่แบบแบบแบบหมดความหวังนั่งน้ำตาลินข้าวปลาไม่กินนั่งลินกินแต่น้ำค้า